ท่านทยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่แปดมาเล่าสู่กันฟังแต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผมผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จตวสม,มาสมพพะตะเจ้าทรงสอนไว้มาอ่านให้ท่านฟัง <c oughs> สำหรับบาลีเรื่องนรกขุมนี่แปดขอพูดเป็นภาษาไทยเลยไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่งท่านให้นามว่าอาเวจีมหานรกอเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมากรวมความว่านรกแต่และขุมมีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือ,อยังไงแต่ผมก็ขอตอบว่านรกเป็นกลุ่มเดียวคนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรกเพราะว่านรกกับสวรรค์มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งค <c oughs> ือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอ กับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีคับเรียกว่ามีไม่พอสําหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคําว่าพออยู่เสมอฉะนั้นท่านนั้นหลที่มีความต้องการไปในรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใยว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เราะว่าทานนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอมีความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะแต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แกเมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกันก็เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มเสือก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลเขาจ,จัดสรรไม่พอเพียงแกคนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น มาคุยกันขึ้นรกคุมใหญ่เเวจีมหานรกท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกขุมนี้ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัสหรือว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟและความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในในรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักประยะหนึ่งพรเถอะเองก็ทุกขุมนั่นแหละเออบาลีถ้าว่ายอย่างนั้นแต่ความจริงเพราะว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยันในนี่นี่ยาบ,บาลบ้าไอหมอนี่เรียกชื่อลิ้นมันแข็ง แกขยันทํางานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแกจะเหน็ดเหนื่อยนรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนักเสมอตลอดเวลา <c oughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาจะแย่เลยมืนก็ขคนอื่นเพราะว่านารกกุมนี้ชื่อว่าอเวจีมหานารกเป็นนรกที่ประธิจากอ่า ตาศจิจอะไรเป็นนรกที่ปราศจากคลื่นคือความเบาบางแห่งความทุกข์แม้ท่านพนาถ้าไม่ก็ดีนะไอตาผมมันไม่เคยดีอ่านหนังสือไม่เคอยออกเรีย <c> ก <oughs> ว่าคุณท่านไปก่อนวันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยี่งมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตเห่งความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวจีมหานรกท่านว่าอย่างนั้นท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรม,มานได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุดเพราะว่าเวจีมหานรกเป็นรกคุมใหญ่ที่สุดกว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกคุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเนรเอ้พระเนรไม่ต้องห่วงถ้อยากจะไปนรกคุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้เขาเตรียมไว้แล้วท่านบอกว่าหน้ากลัวหน้าสยดสยองและเป็นที่ราวก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัดภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอ,อุท่านบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลวมันเป็นกระแสไฟที่ร้อนระอ,อุพระนรกคุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกชุนเนียงนิดทั้งกลางมันละกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามํานวนของท่านนะมันขุกคลาขุคลาขึ้นหน่อยแล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกเวจีนี้ก็มีระมาณมากกว่านรกคุมอื่นๆแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันไหมผมไม่เห็นแออัดเลยอยู่ก็อย่างสบายบอกแออัดยัดเยียดไี้ไหมความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อันนี้เห็นจะเป็นอัตกกาจารย์สอดใส่คำคาบอกว่าแออัดยัดเยียดไม่เมีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กั็นอย่างสบายและการสวยทุกขเวททุกขโทษทุก,ททกเวทนาในกุมนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายริยาบทไม่จริงเพรันนี้ท่านพูดกับท่านถูกเอ๊ะผมจะมากไปละมั้ง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีแต่ก็มีอัตถกถาเติมเข้ามาบ้างจะไปบอกว่านี่จะลืมว่าพระพุทธเจา้าท่านพูดสั่นถกเสมอท่านบอกว่าหลายดยาบทคือหลายท่าหลายทางเช่นคนเคยยืนทําบาปอกุศลไว้ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในดิยาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่ เอไม่จริงจริงหรือไม่จริงผมไปไม่ถ่วเคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็จะมานั่งมันนอนเสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้อห,หมายความว่าคนเคยเดินทำบาปก็อยู่ในท่าเดินรวมความว่าเคยทำบาปกรรมเอาไว้อย่างไรก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในยาบทนั่นในมหานรกนี้ เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังด้วยลักษณะาเช่นนี้จนกว่าจะหมดอายุไขสำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกับสบายเป็นนั่น้นว่านรกขุมใหญ่แปดขุมหมดกันแปดขุมเพียงเท่านี้<ม>แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมีหลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลีเคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอัจจรังผมก็มานั่งคิดว่าเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกวเวทนาอย่างหนักทำไมท่านยึงใช้ศัพท์อัจจรังคำว่าอาจจรังนี่คือไม่หวัน่นไม่ไหวไม่ดิน้นไม่รน อยู่กันแบบสงบคราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไปบาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่าอไอ้ที่เราเป็นอาจารังนะั่นะความจริงไม่ใช่ไปอยู่กันแบบสบายแต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับขยื่นไม่ได้คราวนี้อาจารังแนะ่ไม่ดิน้นไม่รนไม่วันไม่ไหว ดูตัวอย่างท่านโกการิกะรู้จักกันไหมเล่ะพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านโกการิกะไหมและก็หลวงพี่ผู้วิองค์คือหลวงพี่เทวทัตหลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คุประเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิทธิยาบทเอพูดง่ายดีกว่าภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบถเวรสาษารีมีท่าไม่เหมือนกันเพราะว่าพระเทวทัตยอยู่ในท่ายืนแต่ท่านเบโกากาลิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติท่านลองทําท่าตามผมพูดดูก็ได้ลุกขึ้นมานั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้นแล้วสองมือรัดปลายเข่า ใน้ท่านนี้นะท่าของท่านปโกกาลิกะ <c oughs> และไปดูแล้วมันมีกำแพงเหล็กอยู่สี่ด้านเพราะว่าตามที่โยมท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนั่ะก็หมายความว่าคนในนรกขุมนี้เนะี่ยมันมากเหลือเกินแต่การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลยแต่ว่าท่านใช้สัพ์ไอ้สำนวนศัพท์เนี่ยท่านนานๆเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไขเะนั้นท่านยังไม่ยอมให้เลิกพระมาลีมาลีนี่ต้องส่งไว้แต่คืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาวาลีควบคุมไม่ช้าก็พัง <c oughs> นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยาวสอสแสดแทรกถ้อยคําเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปนี่มันผิดไม่ถูกทําไมถึงว่าไม่ถูกอันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟังขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตายผมไม่ได้ใช้ชานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กชานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรกในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านหลวง,งผู้มีจิตอารีถามว่าต้องการจะดูอะไรนี่ผมเป็นเด็กเด็กนี่ผมก็ไม่รู้ มานนรกแต่มีกี่ร้อยกี่พันขุมมีกี่ขุมกันก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คือเ,อเวจีมาหานารกเร <c oughs> าะท่านผู้ใหญ่ท่านขูไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเทนเทวทัตถ้าว่าอย่างนั้นผมก็เลยถามว่าเทนเทวทัตท,ท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในเ,เวจีมหานรกถามท่านผู้ใหญ่ว่าเ,เวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลําบากมากมีไฟเผาไม่หอกตรึงเมื่อถามได้ทีว่า,ท,าท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นพระวาดนะคุณแม่ผมและคุณยายผมท่านบอกว่าท่านไม่เห็นหลวงพ่อฟานเล่าให้ฟังเออ,เอาครับที <c oughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้อ่ะเพราะว่าท่านมา่ได้เห็นหลวงพ่อปานท่านเนล่าให้ฟังก็ต้องเชียอท่านมาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านลุงตามนัดหมายท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไรผมก็ขอเป็นอันดับแรกว่าต้องการดูเอาเวจีมหานรก ท่านลุงร้องเออนั่นถามว่าทําไมจึงอยากดูขมนี่ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยายบอกไว้เสมอว่าถ้าทําไม่ดีมีความอากตัญญูไม่รู้คนๆอย่างเทนเทวทัตแล้วก็จะต้องตกเอเวจีมหานรกท่านลุงบอกว่าใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมาหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอ,อักตันยูไม่รู้คุณคนเท่านั้นถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตชีวิตก็ดีมีการลักการขโมยคดโกองอยื้อแย่งก็ดีหรือว,ว่าทำการมไม่สมชาจายก็ดี ่ากร้ายใจเสียคือพูดปดมดเทคก็ดีรืะว่าทําจิตเกลือดกลั้วไปได้ความเสียสติคือการดื่มน้าเมาก็ดีแต่หมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้เรือขฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระรหารทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงหอบโรต ทำสังฆเพศทำสงให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสธนาธารณะประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกันสำหรับการฆ่าสัตว์ชีวิตถ้าทำไปอาจินกรรมก็ลงน,นรกขุมนี้รักขโมยยื้อแย่งคดโกงไปอาจินกรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำกรรมเมสมิฉาจารย์เป็นปกติแปรจินตกรรมก็ลงเหมือนกันปากร้ายใจเสียก็ลงอเวจีแปรจินตกรรมแม่ไม่ใช่จินตกรรมเฉยๆนะถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปจินตกรรมหรอกเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอเวจีมหานรกแม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราไม่ไรเป็นปกติขาดสติสมัยัญญะก็ลงอเวจีมหานรกฟังท่านลวอธิบายให้ฟังใจหายวาบใอใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไรมาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบายโทษปานาดิมบาตแยจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยรักไม่เคยเคยขโมยไครว่านาดีบารท,ทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไปถึงสิบตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่าสามสิบอย่างไม่แปรจินกรรมนี่แล้วการพูดโกโหกหมดเท,ท็จอนี่ไม่ค่อยดีนะคะแลดื่มสุราไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีแน่แต่ว่าสองข้อนะ้นไมค่อยดีนะสิ ข้อไหนล่ะกาเมสุมิฉาจารกับโกหกเรื่องโกหกนะี่แต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกเราสาวเขาไม่เชื่อก็เลยหัดโกหกเราสาวเขาเชื่อไอ้สองข้อนี่แม่มันมีโทษมากจริงๆแล้วโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกแลโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แกแล้วโกหออกไปก็ไม่มีประโยชน์เป็นนวัตนากลัวไอ้โทษยกามีเนี่ยมันจะลากลงอเวจีมหานรกนี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไปน่รันรกุมลีก็ยังไม่เคยไปผมบอกแล้วนี่คุมที่เจ็ดกับคุมที่แปด็นผมไม่เคยไปกับเขาลงไปถามท่านลงมาคุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลง,ลงอยู่เสมอแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมมโลกียันรกอีกสิบขุมนรกบริวารอีกสี่ขุม <c oughs> การเป็นเปรตแปลุรกายเป็นสติฉันผมชำนาญทุกอย่างนี่ผมคุยอวดท่านฉะก็ยังได้ว่าพวกท่านนั้งหลายเรียกชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกในี่ผมลงมาบานจากท่านลุงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะสายกรรมอะไรเป็นเหตุมาดูดูดแล้วก็ท่านลุงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระบรมโลกก์เชิดทรงตัดไว้มันเหมือนกันแม่นิกสบายใจ ในฐานะที่เราเป็นผู้ชำนาญในการลงนรกไปการเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติรดชนันเราเป็นผู้ชำนาญการเราก็เบ่งได้แต่เสียดายไม่มีเงินเดือนนี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลงุงท่านก็บอกกับตรงนี้ยังไงชี้ปั๊บนรกกรเวจีอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นน้ำภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาแต่เท่าว่าบางทีนุภาพของท่านทํานไเห็นก้ไกลท่านถามว่าต้องการดูใครอันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณคงนรกทั้งหมดก็เห็นบริเวณคนนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลมองมาดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กับอาเวจีมหานรกโลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมนหนึ่งในส,สักพันล้านเท่ามั้งไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว <c oughs> นรกในเวจีมหานรกที่อาจจกัท่านผู้ปแปลนะไม่ใช่แต่กัทา,าจารย์ ที่พรอนุสีมาเมื่อกี้ท่านผู้แปลแย่ครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนะไม่จริงเขาอยู่กันเป็นห้องห้องเหมือนก็ห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน <c oughs> คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เอ็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กเที่เหล็กที่เป็นแพงสี่ด้านและข้างบนข้างล่างเป็น6ด้านด้วยกัน <c oughs> แสงแดงโชนจัดไฟละเอียดเหมือนกับไฟให้ไฟที่ร้อนจัดเราสังเกตดูเตาสูบเผาเรือเผาเรือเวลาไฟที่เป็นเปลวได้ไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไปในอเวจีมหานรกที่มันละเอียดจริงกว่านั้นจะดมบางเจ๋วไมรยากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกันดูกแดงฉานสัตว์แต่และคนสัตว์นรกแต่และคนสู่คอ,อรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะอย่างพระเทวทัพมันพุ่งลงมาจากเพรดนัน,นทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดจนไปตักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอ,อกปักอยู่ข้างล่างปลายหอ,อกติดชูข้มบนแล้วปกักจะข้างหน้าไปหางหลังปกักจะข้างหลังไปหางหน้าปักข้างซ้า,า,ายไปหางขวาขวา,าไปหาซ้ายท่านยืนกลางแขนกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล,ลน,อออน่ะไอ้หอกี่ไม่เกินกว่าสิบเล่มไปดูท่านโกกาลิกะมองดูถามว่าโกท่านโกกาลิกะคู่หูกับเทวทัตยอยู่ตรงไหน,น ท่านก็ชี้ไปไปอยู่ห้องใกล้ๆก,กันกระดูกแดงฉานนั่งในท่าที่พระพุทธบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุลยะการขยับเขยืขย่อนไม่มีนรกกุมนี้ไม่มีใครร้องแสดงว่ามีความสมบายมากที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกเันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้โอ้สบาย นี่เป็นอาการในเวจีมารนรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็จะเรื่องอต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังตามธราบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมาผมเองคนอยากรู้อยากเห็นแต่ก็รู้อยู่แล้ว <c oughs> ถ้าท่านย้อนกลับมาหาถามว่าบาปการรมอะไรของพระเทวทัตกับท่านเบกโกการิกะก็ต้องขอบอกว่าพระเทวทัต บาทเยอ,อทยานต้องการความยิ่งใหญ่ในระศาสนาในความทะเยอทะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัตเทวทัต,รตรปร,รศาศจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็ะสัมมาสัพพุทเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจดีและท่านองตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกขคืองลงงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วยแล้วก็เป็นพี่ของบ้านนางพิมพา์ซึ่งเป็นมเหสีของสมเด็จพระจินสรีสมัยเป็นครวัตเมื่อบวชเข้ามาแล้วได้พิญญาสมาบัติหอเหิน์นเดอากาศในรมิตกายได้ก็เกิดความกำเริบอยากจะปกครองสอง ไปขออนุญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ส่งอนุญาตก็โกรธความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่พิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกีระชันดีซึ่งอาตราวกทั้งสองพระหันก็ยังมีมากการที่ยาวหมูป่าเข้าไปปกครองอัจสีมันจะเหมาะสมกันเพียงใดแต่เทวทัตไม่รู้สิตัว <c oughs> ต่อมาก็หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างนขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้ในายขมังธนูพวกนั้นเป็นประสงดาสีทาคานาคาหังกันไปบ้างต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบรถนาพระบาทพระพุทธเจ้าหลบโรหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าแต่พระอินมร์ก็นิ้วชี้ยันหน้าวาท้ายช้างตูดจ้ำดินทำมันอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ต่อจากนั้นก็ทำกรรมใหญ่เกือสงเพศทํทำสง์ที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามากีกันเป็นสองพวกเ <c oughs> จ้าทั้งไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ ท่านบอกกรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุติบัติวัตกับพระโกการิกาทำเป็น้นพระเทวัตน์ทำกรรมหนักมากจนกระทั่งธรณีไม่สามารถจะส่งไว้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตายสำหรับพระโกการิกานั้นมาตายแล้วเึงลงอเวจีมหารกนี่เล่าให้กันฟังคร่าวๆย่อๆ <c oughs> <c oughs> จะได้จำง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังแ้่มันจำไม่ไหวจำต้นได้ก็ลืมปลายจำปลายได้ก็ลืมต้นรวมความว่าคนที่ยันลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคำว่าดีคำว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจเมาในความไม่รู้คุณคนเมาในการทำรรอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถจะเจรอนตนในเข้าถึงความดีได้ในที่สุดก็ต้องมาลงเอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องเอเวจีนี้บุนคคลที่ลงมีตัวอย่างมากแต่ว่าคมอื่นไม่คยย่อยจะมี ในวันหลังจะนำมาคุยให้ฟังต่อไปว่าใครบ้างอันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อนสำหรับวันนี้ท่านสาวกขออองค์สมเด็จพระชินวรเรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนเพื่องกรรมฐา,านมองดูเวลาก็หมดะแล้ว,วก็ต้องขอหยุดก่อนเออความสุขสวัสดิีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล,ล,ลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี ในตอนนี้ไปขบารัดาแต่พุทธศาสนิกนชนทั้งหลายโปรดตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานและกรรมฐาน <c oughs> และฟังคำแนะนำในการปฏิบัติกรรมฐานสำหรับวันนี้ขึ้นต้นกระสินสิบถเตรียมตัวรับฟังได้แล้ว